Dog goes woof, cat goes meow,
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะบิวก็จะมารีวิวอวดผิวสวยนะคะท้าแดดได้นะคะกับ Binenary นะคะ Binenary ก็จะเป็น แบรนด์ใหม่นะคะเป็น CC Lotion Aqua Body White นะคะก็จะเป็นโลชั่นนะคะที่มีCC ครีมนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่พัฒนามาจาก BB นะคะด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าขาวผ่องออร่ากระจายในทันทีทันตานะคะแล้วก็เนื้อครีมนะคะก็จะบางเบากว่า BB ถึง 10 เท่าด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะบิวก็จะมา สาธิตวิธีการ ทาบำรุงแล้วก็กันแดดนะคะก่อนออกไปข้างนอกนะคะตอนนี้ก็ตอนเช้าเลยตอนนี้ประมาณ8โมงครึ่งนะคะค่ะก็มี3สีด้วยกัน มีสีม่วง สีม่วงนะคะก็จะสำหรับคนที่มีผิวขาวหรือว่าขาวเหลืองขาวออร่านะคะแล้วก็ใครที่อยากแบบออกแดดแล้ววิ่งมากๆเลยก็ต้องสีนี้เลยนะคะก็จะลองให้ดูเนาะส่วนสีนี้เนี่ย สีเหลืองนะคะก็จะเป็นตัวที่บิวจะเลือกใช้ในวันนี้นะคะ สีเหลืองก็จะเป็นกลิ่น milky นะคะ milky หมดเลยก็จะเป็นกลิ่นออกนมๆหมดเลยหอมๆนะคะก็ น่ารับประทานเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับ ผิวขาวหรือว่า เหมาะกับทุกสีผิวก็ได้นะคะทุกสีผิวใช้ได้หมดเลยเพราะว่า มันจะทาออกมาแล้วจะธรรมชาติที่สุดนะคะก็คือสีเหลืองนั่นเองส่วนสีเขียวเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีผิวขาวหรือผิวสองสีหรือผิวคล้ำนะคะต้องการปกปิดรอยแดง เวลาเรามีแบบยุงกัดมีรอยแดงเราทาก็สามารถปกปิดได้นะคะก็คือสีเขียวนะคะใช้ตัวนี้เลยก็จะมา บีบให้ดูกันนะคะว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไง โอเคค่ะเราก็บีบ3สีออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะ สีม่วงที่บอกว่าสำหรับคนขาวนะคะแล้วก็อยากขาวมากๆวิ้งออร่านะคะส่วนสีนี้เนี่ยก็จะดูเป็นธรรมชาติที่สุดส่วนสีนี้ก็จะปกปิดรอยนะคะ รอยแดงรอยดำ จากอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดูเนาะ ว่าความแตกต่างมันจะเป็นยังไงนะคะ3สี มันก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นสีม่วง สีเหลือง นี่ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ สีนี้อาจจะดูสว่างสุดเพราะว่าบิวทาไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ โอเค ก่อนอื่นที่จะลง CC นะคะ ก็ขาดไม่ได้ที่เราจะต้องบำรุงผิวก่อนนะคะ ด้วย body อะไร body lotion นะคะ นี่ของ Binary เหมือนกันนะคะ จะเป็น Sakura White Daily Moisturizer Body Lotion ค่ะ ดีมากๆเลยแล้วเนื้อมันก็จะไม่ใช่โลชั่นแบบโลชั่นปกติทั่วไปนะคะ มันจะออกแบบเป็นเนื้อนาโนแล้วก็บีบมันจะออกเป็นใสๆเป็นเซรั่มนิดหน่อยนะคะ เป็นกลิ่นซากุระหอมมากๆบิวก็ชอบมากค่ะ แล้วก็ทาทั่วตัวนะคะ ก็ อยากจะแนะนำนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ มีของมาแจกอีกแล้วนะคะ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เดือนธันวาที่จะมาถึงนี้นะคะ นี่ก็ต้นเดือนแล้วเนาะค่ะ ก็สำหรับคนที่ตอบคำถามนะคะ ถูก3 รางวัลใหญ่ๆนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ CC นะคะ Body Lotion Set ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ไซส์ปกตินะคะ มูลค่า6เดี๋ยวนะ มูลค่า 690 บาทนะคะ ซึ่ง ถูกมากๆ คุ้มมากๆ แล้วก็ใช้ได้เยอะมากๆนะคะ 100 มิลลิกรัม 100 มิลลิลิตรด้วยกันนะคะ แล้วก็ บวกกับ Body Lotion ซากุระนะคะ 4 ตัว แจก 4 ตัวเลยนะ ต่อคนนะคะ 3 รางวัล แค่ตอบว่าทำไมคุณถึงคิดว่าคุณอยากใช้ Binary และสีผิวคุณเหมาะกับ CC สีไหนของ Binary มากที่สุดนะคะ ตอบมาแค่นี้นะคะ 3 รางวัลนะคะ คนที่ตอบถูกใจบิวมากที่สุดนะคะ ก็รับไปเลยนะคะ ทั้งเซตนี้ 4 อัน CC 3 ตัวแล้วก็ Body Lotion นะคะ แล้วก็ อีก 5 รางวัลเล็กนะคะ ก็จะแจก tester นะคะ CC 3 กลิ่น 3 สีนี้นะคะ 5 รางวัลค่ะ 3 รางวัลใหญ่กับ 5 รางวัลเป็น tester นะคะ ก็ตอบกันเข้ามาเนาะ ใครได้ใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะคะ ก็จะมีรางวัลมาแจกกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ยังไงก็ติดตามดูได้ใน Socialcam นะคะ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามมานะ อันนี้แจกจริงๆ แจกเยอะมากคุ้มมาก ใครที่ได้อยากบอกว่าโชคดีมากนะคะ ถ้าตั้งใจตอบแล้วก็ ตั้งใจดูเนาะค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ Binary ค่ะ แล้วก็สั่งซื้อได้ตามIG หรือ Line ใต้ภาพข้างล่างเลยนะคะ บิวจะมีเขียนไว้ค่ะ บ๊ายบาย